ค่ะ อันนี้เครื่องตัดข้อเหวี่ยงนะคะ Aizawa ญี่ปุ่นเนาะ ตัวนี้ก็จะตัดสเปคได้ที่ 3.2 มิล หน้ากว้าง 4 ฟุตค่ะ การใช้งานเครื่องนะคะ กดปุ่มสีเขียวเพื่อเปิดเครื่อง แล้วก็อันนี้จะมี 2 โหมด คือใช้เท้าแล้วก็ใช้มือ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นใช้เท้า ลองเป็นแบบมือบ้างนะคะ ก็เปลี่ยนโหมดปุ๊บ แล้วก็กดปุ่มเขียวนี้ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น back gate manual นะคะ ก็จะใช้มือปรับหมุนตรงนี้ อันนี้จะเป็นรูปโครงสร้างข้างหลังเครื่องค่ะ อันนี้ 0.57 นะคะ อันนี้เหล็กหนา 2.5 มิลนะคะ นี่แผ่นเกือบ 4 ฟุตนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอการทำงานของเครื่องแบบคร่าวๆนะคะ แล้วก็ลองตัดแบบตามตัวอย่างงานที่เรามีเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยจะซื้อเครื่องก็สามารถนำงานมาลองตัดก่อนได้ค่ะ